มีคำถามถามมาว่ากัญชาเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังทางเพศได้ไหมคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วมันก็มีงานวิจัยออกมาค่ะพี่ต่างก็คือมีบ้างเพราะว่าจริงๆหลักการของสารออกฤทธิ์ในกัญชาเนี่ยก็คือทำให้ช่วยรู้สึกผ่อนคลายคลายกังวลเนาะก็เลยอาจจะเคยมีงานวิจัยเล็กๆบ้างว่าใช้ในหนุ่มสาว
อืม อืม
ในหนุ่มสาวที่ใช้กัญชาเนี่ยมีเพศสัมพันธ์บ่อยขึ้นแล้วอาจจะทำให้แบบถึงจุดสุดยอดง่ายขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมองถึงผลเสียจากการใช้กัญชาโดยไม่รู้ว่าจริงๆควรจะต้องใช้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้คิดว่าเป็นข้อด้อย
อืม
เป็นข้อด้อยที่ทำให้เกิดปัญหาในตอนนี้คือไม่รู้ว่าใช้ได้มากที่สุดเท่าไหร่เทียบง่ายๆเหมือนคนกินเหล้าอ่ะพี่ต่าง
ค่ะ
เรารู้ว่าเหล้าถ้าเรากินมากไปถึงจุดหนึ่งก็เป็นอันตรายได้ถูกไหมคะถึงแก่ชีวิตได้
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
กัญชาก็เหมือนกันเพราะว่ามันมีฤทธิ์ที่มันออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทด้วยแล้วก็ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกอุ๊ยดีเลยฟังแล้วเอ๊ะคุณหมอเคยบอกว่ามันมีงานวิจัยเล็กๆแบบใช้ได้แบบทำให้มีความต้องการทางเพศเยอะขึ้นอาจจะ
อืม <laughs>
happy กับการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นแต่ขณะเดียวกันการใช้ระยะยาวนะคะพบว่าสมองฝ่อค่ะพี่ต่าง
อืม
คือใช้ไปนานๆเนี่ยพบเลยว่าในกลุ่มคนที่ใช้กัญชาระยะยาวก็คือจะโง่สมองจะเล็กลง
อืม ค่ะค่ะ
เนาะซึ่งอันนี้ก็คือมีงานวิจัยที่ค่อนข้างใหญ่กว่าแล้วก็ชัดเจนกว่าเพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้อย่างที่
อืม ค่ะ
ดารานักร้องหลายๆท่านที่อาจจะเคยได้ใช้มาตอนไปต่างประเทศออกมาเตือนพวกน้องๆเพราะตอนนี้ปัญหาถ้าพี่ต่างเห็นนะจะเป็นใน
อืม
วัยรุ่น
วัยรุ่นค่ะ
วัยเรียนใช่คือคงตื่นเต้นแหละว่าอุ๊ยมันใช้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันใช้ได้แล้วมันเสรีแล้วมันได้ที่กฎหมายแล้วก็อยากจะลอง
<laughs>
ก็พอไปลองเนี่ยอย่างบางคนเป็นฟอร์มกินเนี่ยได้รับสารที่มันออกฤทธิ์เข้าไปเกินขนาดก็พบว่าเข้าโรงพยาบาลกันหลายคนนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
จะใช้อะไรเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้รายละเอียดว่าเอ๊ะผลข้างเคียงที่ต้องระวังคืออะไรมีอาการยังไงแล้วเราต้องหยุดแล้วนะไม่ใช่กินเข้าไปอีกเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร